สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประกอบแม่เก้ายอดนาคกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำยอดนาคก่อนนะคะ เราจะนุ่งประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั้นนะคะ เราใช้วิธีนุ่งยกนะคะ บางท่านอาจจะใช้ สิบสอง บาง บางท่านอาจจะใช้ สิบห้า ไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะ หลังจากที่เราทำยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำปากบนกับปากล่างนะคะ ปากบนนี่เราจะนุ่งยกทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะคะ ส่วนปากล่างนี่เราจะนุ่งยกทั้งหมด ห้า ชั้นค่ะ การทำปากล่างนะคะ เราต้องเว้นระยะห่างจากยอดปลายแหลมประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ เพราะว่า หนึ่ง นิ้วนั้นน่ะ เราจะได้มางอโค้งให้ดูสวยงามค่ะ หลังจากที่เราทำครบแล้วนะคะ ยอดนาคปากบนและปากล่าง เราก็จะถึงขั้นตอนของการประกอบ เราก็จะนุ่งยกที่ยอดของนาคก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาปากบนประกบเข้าไปแล้วก็นุ่งยก พอเสร็จจากปากบนนะคะ เราก็จะนำปากล่างมาประกบหงายขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะนุ่งยกค่ะ เมื่อเรานุ่งยกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำคอของนาคนะคะ เราจะนุ่งยกที่คอของนาคนี้สิบชั้นนะคะ หรือใครจะทำมากกว่าสิบชั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าแล้วแต่ความเหมาะสมดูให้สวยงามกันนะคะเมื่อเราทำคอของนาคได้ครบสิบชั้นนะคะ ตามแบบนี้นะคะ เราก็จะมาดัด ดัดปากบนปากล่างแล้วก็ยอดนาคนะคะ ให้มีลักษณะเหมือนพญานาคค่ะ อันนี้คือยอดนาคที่เราทำเสร็จแล้ว พร้อมที่จะประกอบนิ้วบายศรีเข้าไปนะคะ เราก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่นิ้วแรกจนถึงนิ้วที่เก้านะคะเราก็จะนุ่งยกไปตลอดจนถึงนิ้วที่เก้าค่ะ ค่ะ อันนี้คือใบสีแม่เก้ายอดนาคนะคะ หรือบางท่านเรียกแม่เก้าช่อนาคนะคะ